นกชอบกินไข่ต้มกับซอสแม็กกี้ฝาสีแดงขวดนี้ค่ะ สูตรนี้เขาหมักจากข้าวสาลีนะคะทำให้ได้กลิ่นแล้วก็รสชาติที่หอมแล้วก็กลมกล่อมกว่าฝาสีเหลืองค่ะ และมื้อนี้ก็ขอเพิ่มความเผ็ดนิดนึงค่ะ ด้วยน้ำพริกเผาป่าของเจนุชมหาชัยน้องสาวนกเอง น้ำพริกเผาป่านะคะ ก็จะค่อนข้างเผ็ดแล้วก็พริกเนี่ยมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เปิดกระปุกก็หอมเลย เพื่อนๆชอบทานไข่ต้มกับอะไร เม้นมาบอกกันนะคะ